ผู้จัดการธนาคารเนี่ยผมเป็นลมเลย อ๋อเป็นลมได้ชิงกันตกดอกปานนั้นนะ เรื่องมากจริงพี่หนุ่ยเราเป็น เอาอย่างนี้ดีกว่าท่านอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมขอกราบลาท่านอาจารย์ก่อนแล้วกันอ่าไปลงไป ขอให้เธอจงใช้วิชาแก่พ่อสอนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทำประโยชน์เพื่อประชาชน ปกครองประชาชนให้เขามีความสุขครับท่านอาจารย์ผมให้สัญญาว่าผมจะทำให้ดีที่สุดตามที่ท่านอาจารย์อบรมสั่งสอนไปลูกไปพอขอให้เธอจงแพ้พระชนะมัน ผมกราบลาท่านอาจารย์ โชคดีลูก เดี๋ยวพี่นุ้ยพี่เท่งตามผมมาด้วย <laughs> ท่านอาจารย์ครับผมมาอยู่กับท่านอาจารย์หลายปีแล้ว อันนี้ครับไม่รู้ต่อได้เดินวันได้มาแล้ว อันนี้ก็คงจะต้องไปหลายวัน อ่าไปเลยลูกครับท่านอาจารย์ครับพอดีผมอ่าไม่รู้ต่อได้ได้ลบมา อันนี้ก็พอดีผมกลางก็อยู่กลางวัด ช่องรอย อ๋อกลางตังก็กลับ กลางตังก็กลางวัดช่องรอยเดี๋ยวใจไม่รู้ว่าต่อได้ได้มา ถ้าผมไปแล้วเดี๋ยวใจก็ว่าว่าปีนไปควักอาจารย์ไว้ ให้ก็กันได้ได้ลูกเอาควักพอไว้ก็ได้ นี่อ่ะพอดีผมมีใบพัน อ่าใบพันไม่ปืนเดียวพอเหล็กได้ อืมเอาลูกเอาครับขอบคุณมากท่านอาจารย์อาจารย์นี่จ้องรอยอันกว้ากหวายก็แก่กลางวัดนะ เออ ตึงอันนี้ไงตึงรอยนึงเฮ้อันนี้เพื่อว่าให้เด็กถือมากถือพลูได้นะครับผมลาก่อนครับขอบคุณมากครับ เอา เดี๋ยวในใบพันจานนะ เรียบร้อยแล้วนะ จนเทียบเรื่องอนุยแล้ว ไอ้เหยียดแม่นิ่มแต่ว่ากินแปลกๆแต่โอ้อุบาทเหมือนอะไรกับเมียมัน ก็อย่าเมียไอ้นุ้ย ปั้นเปลือ เมียนุ้ยจนว่าวันนั้นโหลไอ้นุ้ย โหลไอ้นู่นนุ้ยไปตึงอยู่ปลายม่วง พอโหลไอ้นุ้ยไปตึงอยู่ปลายม่วงปั๊บ ก็พอดีอ่าม่วงนี่เป็นม่วงวัด พอม่วงนี่เป็นม่วงวัดที่กันก็ เด็กหลุนเจ้าแล้วนี่ ก็ขึ้นอยู่ปลายม่วงโยนโยนโยนกับพระมันถึงเห็น พอพระมันถึงเห็นพระเรียกลงมาพระว่าลงมาลงมาลงมา ไอ้ไรนี่อายุเท่านี้นี่จะขึ้นไปจะโอนมันลิงอยู่เลย ลงมาลงมาลงมา ก็พอลงมาถึงเต็นก็พอล่วงจากตังค์ยี่สิบบาท จากตังค์ยี่สิบบาทแล้วบอกว่าไปแต่เจ้าแล้วอย่าไปแต่โอนอยู่ป่านนี้ไปไปเจอกางเกงในหนูไป อ๋อ ให้ลูกนายดูนุ้ยกลับ ลูกไอ้โน่นหน่อยก็ได้ตังค์ยี่สิบบาทดีใจไปถึงบอกแม่ ว่าแม่นี่พอล่วงไอ้ตังค์ยี่สิบบาทอันหน่อยไปเจอกางเกงน้อยอันนี้ การลูกเล่าให้กว้างแล้วว่าขึ้นอยู่ปลายหมวงได้แบบนั้นเนี่ย เหียดปล่อยปวดวัวเจ้า ปลายหมวงมันนี่ฮักว่าโยนโยนโยนใจเมียหนุ่ยขึ้นอยู่เองแล้วทีนี้ เมียหนุ่ยขึ้นอยู่เองแล้ว อาจารย์มาถึงเห็นอาจารย์ว่าเอ้าไอ้ไรเต้าอีตายโอ่งแล้ว ก็ยังขึ้นไปบาเมื่อตับเด็กๆลงมาลงมาลงมา ก็พอลงมาถึงปั๊บพอล่วงจากตางไอ้ตรงบาท พอล่วงจากตางไอ้ตรงบาทเอาเอ็นเด็กว่าไอ้หนุ่ยตั้งยี่สิบ ก็พอล่วงว่าแกกูให้ยี่สิบกูให้มันเติมเก่งหน่อยร้อยแกให้มึงนี่กูให้เติมเม็ดโกนเอ้า บ้าจะไม่บ้าตักโบ้บ้าหนุ่ยหนุ่ยนี่กูเห็นแล้ว ท่านอาจารย์กับพอดีผมนั้นซาบซึ้ง มาอยู่กับท่านอาจารย์นี่ท่านอาจารย์ไม่เคยเสื่อมเสีย อ่ะท่านอาจารย์ไม่เคยเสื่อมเสียเลยผมมาอยู่ผมจำได้ ผมอ่านหนังสือพิมพ์ผมปบเปิดคิดว่าเรื่องพระตรงหงกับเจ้าเนี่ย พระค่ายยาบาอย่าง อ่าอันแก่ปากีสถาน พ่อแม่พาลูกไปบวชฤดูร้อน เรื่องวัดโตเด่นยัดวานติดเอดปรามพล อันเป็นข้าวนายดูเด็กพระมัด เอา นี่แกไม่นานมานี่ที่ อุ้มรบมาจาก ลุง พระคุ้มขึ้นรอบอ่า แกปทุมธานี อ่านี่มาแกเมืองนนทบุรีพระเหยียดมาลาวทุกเรื่องคิดว่า แต่ว่าผมยกง่ายโบพระบนนู้พระบ้านเราไม่เสื่อมเสีย พระบ้านเราอยู่ในจารีตอ่า อยู่ในศีลอยู่ในธรรมอ่าเป็นพระอ่าแต่สมบูรณ์แบบ ผมซาบซึ้งท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์กับผมไปหลายวันแล้วตอนได้มาเยี่ยมเตือนเรา ข้อสั่งไรท่านอาจารย์ตะกิด อ่านายเถงจะสั่งไรล่ะลูกครับก็ให้ท่านอาจารย์ตั้งใจฟัง <coughs> ว่าแกกับลีเกนู้ที ผมเท่งเข้ามาวันทา วันนี้จะลาตาฤาษี เพราะเท่งมาอยู่หลายปี แต่มาบัดนี้เท่งต้องลา แต่จะขอเตือนเอาไว้บ้าง ไอ้เรื่องสตางค์ทอดกฐิน อย่าเที่ยวจับจ่ายให้สิ้น จงยกไว้กินถึงปีหน้า อย่าเอาใส่พก ใส่ถุง อย่าเอาบำรุงกระเพาะ อย่าเอาไปเที่ยวออกดอก เฉพาะเงินที่ได้มา หากเขานิมนต์ไปไหน อย่าเที่ยวไปกลางราช เขาจะให้สักกี่บาท สุดแต่เขาปรารถนา ให้อยู่แต่วัดเท่งจะเตือน อย่าไปนอนเรือนกับที่กา เราแต่อดราตั้งใจกวัก มันบ้าไหมอะวะ เออแต่พอมันไปเราก็เงียบ ว่าเมื่อติดไปแล้วใจพอเศร้า ว่ากันจิตไปแล้วใจพอเศร้าได้แล้วนี่ เธอเป็นจิตประรูสียายมีปัญญา แต่มูนีปักอยู่แล้วตอนนี้รู้ราแล้ว ได้ศึกษาแนวธรรมแล้วนี่คำวินัย เต็งหนุ่ยแจ้งเดินแรงเจ้าตอนนี้ก็ปามา ปากกายรีบหลุดแล้วเดินมาหยุดนะ ใกล้จะกำสุริยาแล้วนี่รีบกลาไกลจะตั้งนอไทยเมื่อเดินทาง ว่านั่งจากข้างนี้นี่ ว่านั่งจากข้างนั้นนี่ยาย ท่านผู้ชมที่รักครับ บัดนี้เจ้าชายแสงอนันต์ ก็ได้รับอนุญาตจากท่านอาจารย์ ให้ออกเดินทางเพื่อที่จะกลับไปสู่นคร ไปพบเสด็จพ่อไปพบเสด็จแม่ ท่านผู้ชมครับ เราจะขอตั้ง เจ้าชายแสงอนันต์ นายเท่งและนายนุ้ย ฉากนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับตำบลลำนาราย ตำบลลำนารายแห่งนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่โตมโหฬาร เป็นบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิด เราพอจะสังเกตได้ว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของคนธรรมดาอย่างแน่นอน ท่านผู้ชมครับใช่แล้ว บ้านหลังนี้เป็นบ้านของท่านเศรษฐีโภคา เป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในอำเภอลำนารายณ์อย่างนี้ วันนี้เศรษฐีโภคา ได้เรียกลูกชายที่มีชื่อว่านายวิราช และลูกสาวที่มีชื่อว่าลาวัลย์ วันนี้ท่านเศรษฐีโภคาจะมีอะไรมาปรึกษากับลูกทั้งสอง ติดตามต่อมาครับท่าน ยกผู้ร่ำรวยด้วยทรัพย์และนี่นับร้อยล้าน บริวารข้าทาสแล้วนี่ญาติเมีย แห่แห่ห้อมล้อมรอบหน่วยหน้าชอบทุกอย่าง คนมีสร้างทำอะไรใครก็เยอะ อันคนรวยสวยดีแล้วนี่สักสียด นายประนดพระยังนอมหุ้มมอม อันเงินตราการนิยมแล้วนี่สะสมพอ ทรัพย์อื่นก็มากมายหลายกระบวน ทั้งวัวควายควายช้างแล้วนี่สร้างเรือรถ ทั้งปรากฏมากมาแล้วนี่เรียกนาสวน รวมโรงงานร้านค้าแล้วตาประมวล คิดที่ต้วนมาประเมิน แล้วมันมีเกินบัญชี มานั่งปรึกษาแล้วสนทนา แล้วนารือกับลูกรัก <laughs> วิลาศและลาวันลูกรัก วันนี้ที่พ่อเรียกเธอเข้ามาพ่อมีบางสิ่งบางอย่างที่จะบอกให้เธอได้รับรู้ พ่ออยากจะบอกเธอว่าถึงแม้ว่าแม่แม่ของเธอจะได้ตายจากพ่อไปแล้วก็ตาม แต่แม่ก็ได้ทิ้งเธอให้พ่อเลี้ยงดูทั้งสองคน บัดนี้เธอโตเป็นหนุ่มเป็นสาวสามารถที่จะเป็นมือขวามือซ้ายให้กับพ่อได้อย่างดี <laughs> ลูกรัก ลูกอย่าลืมว่าสมัยนี้มีเงินก็เรียกว่าน้องมีทองก็นับว่าพี่ ยามเงินทองไม่มีแม้แต่หมาหมูหมีมันก็ไม่มอง เพราะฉะนั้น ในตอนนี้ถือว่าครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดคือครอบครัวของเรา ในอำเภอลำนารายณ์แห่งนี้ไม่มีใครที่จะร่ำรวยเท่ากับเราได้ <laughs> เราจะต้องช่วยเหลือกันทุกวิถีทาง เพื่อที่จะเก็บเงินให้มากพอ วันไหนที่เราอยู่ประเทศนี้ไม่ได้เราก็บินไปอยู่ที่ประเทศอื่น ลูกรัก ทั้งวิลาศและลาวัลย์ ดีใจไหมลูกที่ลูกได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อ พ่อครับผมดีใจมากครับ ที่ผมได้เกิดมาเป็นลูกพ่อ ผมไม่สนใจหรอกเพราะผมเต็มใจที่จะช่วยงานพ่อเต็มที่ ลาวัลย์นะลูก ลูกก็ดีใจค่ะที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อค่ะเกิดมาเป็นลูกสาวพ่อบายใจค่ะไม่ต้องทำอะไรค่ะ <laughs> แค่รถช่วยไปใช้มาหนังคาราโอเกะร้องเพลงบายใจกับพ่อค่ะ เออช่วยพ่อทำงานมั่งลูกเอ้ย ลูกรัก วันนี้ที่พ่อเรียกลูกเข้ามาเนี่ย พ่ออยากจะบอกลูกว่า พ่ออยากให้ลูกไปเจรจากับกำนันเที่ยง กับใครนะพ่อกำนันเที่ยง เรื่องอะไรอะพ่อ วันที่สามสิบนี่พ่อจะมีการขนคาราวานสินค้า คาราวานสินค้าเที่ยวนี้เป็นสินค้า มูลค่าไม่รู้จะกี่ล้าน หากว่าเราพลอักขนผ่านเข้ามาในหมู่บ้านนี้ได้ เราจะร่ำรวยไม่รู้จะกี่สิบล้าน แล้วทำไมต้องไปเจรจากับมันด้วยพ่อกำนันเที่ยงเนี่ย เราจะต้องขนผ่านมาทางนี้ลูก ในหมู่บ้านนี้มันมีด่านตำรวจหมู่บ้าน มันมีด่านทสปชอะไรพวกเนี้ย พ่อเลยอยากให้ลูกไปเจรจากับมันว่าวันที่สามสิบที่ห้ามตั้งด่านเด็ดขาด พ่อครับถ้าเกิดกำนันคนนี้มันตรงชินขึ้นมามันไม่ยอมพ่อ มันมีปัญหาหรอก เงินทองมันสามารถที่จะดลบันดาลอะไรก็ได้ เงินทองมันสามารถที่จะสั่งให้ใครตายก็ได้ กำนันคนก่อนชื่อกำนันประวิง มันเคยขวางทางพ่อ ในที่สุดมันก็ต้องเดินทางไปพบกับยมบาล ไอ้กำนันคนนี้ก็เช่นกัน หากว่ามันยังขัดขืน มีปฏิกิริยาตั้งตัวเป็นปรปักษ์กับพ่อ มันก็มีโอกาสที่จะเดินทางไปพบกับยมบาลได้เช่นกัน พ่อครับผมอยากจะถามพ่อสินค้าเจ้านี้มันมีอะไรบ้างหลายอย่างลูก ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเถื่อน ไม่ว่าจะเป็นกัญชาเฮโรอีน ยาบ้า มีทั้งนั้น สินค้าเที่ยวนี้เราจะรวยไม่รู้เรื่อง พ่อครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมจะเดินทางไปเจรจากับไอ้กำนันมัน หากว่ามันไม่ยอมฆ่ามันลูกได้ครับพ่อ พ่อสบายใจได้เดี๋ยวผมจะกลับมารายงานไปลูก ลาวันเข้ามานี่ดิลูก หวัดดีครับพ่อค่ะ หวัดดี ลูกเป็นสาวแล้วนะลูกนะ เมื่อคืนพ่อนอนไปแล้วพ่อนอนไม่หลับ พ่อไปยืนอยู่ที่ระเบียง เห็นรถใครเลี้ยวเข้ามาส่งลูก ตอนใกล้สว่าง <laughs> รถตีเหล็กค่ะ รถใครนะรถตีเหล็กค่ะ ใครตีเหล็ก น้องเป๊ะตีค่ะ ใครอะแป๊ะตี เออนายห้างอนุชิตสกุลอามอนค่ะ นี่ลูกไฟต่ำถึงขนาดนี้เลยลูก ระดับนี้มาเป็นผัวลูกไม่ได้หรอก คนอย่างน้อยๆลูกจะต้องเอาระดับ รัฐมนตรี หรือว่าอย่างน้อยๆจะต้องผู้ว่านายอำเภอ ถึงจะมาเป็นลูกเขยพ่อได้ ระดับนั้นไม่ต้องไปสนใจลูกเอ้ย เอาอย่าให้เสียเวลา ลูกนำเงินสองแสนนี้ไปให้นายอำเภอคนใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมา พอไปติดไปค้างไรก็ล่ะไม่ได้ไปติดค้างอะไรหรอก เอาไปให้เขาใช้เฉยๆ แต่บอกว่าอย่ามายุ่งกับฮานพ่อก็แล้วกัน
นายอำเภอคนไม่เพิ่งย้ายมาเออปอ
เพิ่งย้ายมาไม่กี่วัน
ล่อไหมปอ
หรอ ยังโสดซะด้วย
เอาไปให้ตั้งสองแสนนี้เลย
ให้ทั้งสองแสน
แล้วถ้าหากว่านายอำเภอเกิดไม่เอาหัวพอ
<laughs> อย่างโง่ที่ลูกรัก <sighs> ลูกอย่าลืมว่าลูกพ่อเนื้อสาวกำลังแตกดังเปรี้ย หากว่านายอำเภอคนนั้นเห็นลูกเขา ขี้คลานที่จะคลานก็มาซุกวางขาลูก
พอขาสมมติว่า เกิดไม่เอานี่นายอำเภอไม่เอานี่ตังสองแสนนี่
ยั่วเขาสิลูก มารยาหญิงหนึ่งร้อยเล่มเกวียนร้อยแปดสิบเล่มเกวียน ลูกจะต้องเอามาใช้ ลูกจะต้องยั่วเขา
สมมติว่าลูกอยู่แล้วแต่นายอำเภอไม่เอานี่
<laughs> ไม่มีไออูตัวไหนไม่กินข้าวสาร และไม่มีหมาตัวไหนที่มันไม่กินขี้ พ่อเชื่อเหลือเกินว่า นายอำเภอคนนี้จะต้องตกเป็นของลูกอย่างแน่นอน
ลูกอยู่แล้วนี่เสื้อกระทอดแล้วนี่ แต่นายอำเภอยังไม่เอานี่
ไม่ได้ด้วยเล่ห์จะต้องเอาด้วยกล